เป็นไงบ้างคะไปเจอแฟนมิตต่างประเทศ
โอ้ยก็
นะครับน่ารัก
ใช่ครับน่ารักตื่นเต้นครับผมใช่
ทุกๆประเทศให้การสนับสนุน ที่ดีของพวกเรา
เราไปมากี่ประเทศแล้วนะ
โอ้หลายอยู่ครับก็
อาจจะห้าหกเจ็ดประเทศน่าจะได้คิดว่า
อ่า
มีเรื่องราวประทับใจอะไรแบบกับ เอฟ ซี ประเทศไหนไหมอะไรอย่างเงี้ย
ที่จริงประทับใจทุกประเทศใช่ใช่เพราะแบบเอาจริงๆคือแต่ละประเทศเขาก็จะมีวัฒนธรรมไม่เหมือนกันซึ่งเอ้ยพอเราเจอนี้ก็ประทับใจพอแบบเจอแบบนี้ก็ประทับใจครับผมคือเอาง่ายๆว่าแค่เราได้เจอเขาเราก็ประทับใจแล้วฮะ
นี่ ทุกประเทศทุกประเทศ อืม ใช่ครับ
ใช่ครับ
เปรมลาเปรมลามีอะไรไหม
ก็ก็เหมือนกันครับเหมือนเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้เราไม่เคยได้เจอเขาตัวจริงเราไม่รู้ว่าเขาเป็นไงพอเราได้ไปเจอเขาเราก็เห็นเอ่อแฟนคลับเอ่อประเทศนี้เป็นยังไงบ้างแบบมีความสนับสนุนเรายังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แบบเหมือนได้ สร้างมิตรภาพที่ดีต่อกันครับ
แล้ว
อย่างนี้พอไปเจอแฟนมิตแบบหลากหลายประเทศอย่างเงี้ยสมมติว่าถ้าวันหนึ่งเราจัดที่ไทยเขาก็พร้อมที่จะมาแบบร่วมงานอะไรอย่างเงี้ย
คาดหวังครับ
ใช่เขาก็คาดหวังว่าโปรดมาจัดแฟนมีตที่ประเทศฉันทีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าแฟนคลับไทยก็รอ
ใช
ใช่ใช่ครับผม่แต่พอดีก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้ก็จะแบบยุ่งๆกันนิดนึงคือเราถ้าเราอยากโชว์จริงๆเป็นเป็นแฟนมีตแบบใหญ่ๆเป็นคอนเสิร์ตเนี้ยเราอยากมีเวลาเตรียมตัวพอสมควรครับผมเราไม่อยากให้แบบโชว์ไปแล้วมันดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยใช่เราเลยขอแล้วเวลานิดนึงในการเตรียมตัวอะไรหลายๆอย่างครับผม
ครับ
กำลังจะถามเลยแล้วแฟนๆในไทยอะคะเราจะได้เจออะไรยังไงกับบุ๋น-เปรมบ้างเอ่ย
อ่า
ก็จะมีคอนเสิร์ตในเดือนแปดเอ้ยเดือนเก้าครับผมเอ่อจิ้นกันให้ยับ
ใช่คอนเสิร์ต ใช่ครับผม
ใช่ครับที่มีเพิ่งประกาศ official ไปว่าจะมีใครมาบ้าง
ใช่ครับผมก็จะมีนักแสดงหลายๆคนรวมถึงศิลปินของทางค่ายยับด้วยครับผมก็บอกเลยว่าน่าเป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราสองคนเลยดีกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ใช่ครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
แสดงว่าเราจะขึ้นไปแบบขึ้นคอนเสิร์ตคู่กันหรือว่ายังไงเอ่ย
ต้องรอดูเซอร์ไพรส์ครับ
อ่ามีอืมแต่มีมีมี
<laughs> อะไร
มีไม่อาจมีบ้างอาจจะมีมีเหมือน
spoil บ้างสิ spoil
เอ่อ
กันใช่
สิ spoil หน่อย
คือเอาจริงๆก็
งานนี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรบ้าง
โหเยอะเยอะครับผมก็อย่างที่บอกมันคือคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตแบบเต็มรูปแบบเลยครับผมก็จะมี
โอ้เยอะครับผม
หลายๆอย่างที่เราไม่เคยทำ
เพราะว่านั่งฟังนั่งฟัง
ร่วมกับเอ่อ
present นี่มาประมาณยี่สิบนาทีได้
อีเวนต์ เยอะมาก sequence เยอะมากครับผมก็จะ
มีแบบหวานๆไหมอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะฮะ
เออ moment moment แจก
มีแบบหวานๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่า มีทุกแบบ
ใช่มีทุกแบบทั้งมันสนุกหวานๆอะไรอย่างเงี้ยมีมีครบแน่นอนครบ
ใช่ ครับ
แล้วแจมกับศิลปินอื่นด้วยไหม
ใช่ครับผมก็จะมีแบบเอาไปไป
ขึ้นกันเยอะ
มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วเพราะเราร่วมงานกับทางอ่าค่ายยับครับผมเราก็จะแบบไอ้ไปไป
เออ ครับ
feat กับคนนู้นคนนี้แต่ยังไม่บอกใคร
ใครล่ะใครล่ะ
เธอเธอไม่ต้องให้เราจัดแล้วดีกว่าคอนเสิร์ตอ่ะ
ใครล่ะ ใครล่ะใครล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฮะ
อ่ะอ่ะนอกจากอันนี้เนาะมีอะไรอีกบ้าง
ครับ อ่
นอกจาก
ซี
าเนาะ
กัน
ต้องซีรีส์หรืออะไร
อ่
อ่
ยังไง
คู่กัน
อ่
าอ่า
า
า
นอกนอกจากอันนี้ก็จะมีอีเวนต์ใช่อีเวนต์บ้างครับผมประปรายที่เราอาจจะพยายามแบบรับเพื่อจะได้เจอแฟนคลับด้วยใช่ครับผมแล้วก็
เออมี อ่าอีเวนต์ ใช่ครับ ใช่เพราะว่าเหมือนจะหมดช่วงของแฟนมีตต่างประเทศแล้วแล้วก็จะเริ่มมีงานอยู่ที่ไทยมากขึ้น
ใช่ใช่ ใช่ครับผมแต่เราก็พยายามคัดกรองงานให้แบบเออเยอะขึ้นนิดนึงคัดกรองคัด
เออคันคันคัน
กอง
กรอง
นี่คืออยู่ที่ วิทยาลัยจุฬาภรณ์ใช่ไหมต้องใช้คำว่า
ใช่ครับ
โอเค
คัดกรอง
ผมคัดกรองนะฮะใช่แล้วก็อาจจะมีอาซีรีส์
ครับผม
ไม่ใช่อาจจะมีมีอยู่แล้วครับผมแต่ process ทุกอย่างจะเริ่มประมาณปลายปีนี้ครับผมถึงอ่าประมาณกลางปีหน้า
ก็คือกับทางพี่นิวกับค่าย
อ่าใช่ครับผมกับวาบีของบุญซึ่งมันเป็นโปรเจกต์แวมไพร์อันนี้คือส่วนตัวบุญเราชอบอยู่แล้วเราก็เลยเอ้ยอยากลองทำขึ้นมาดูครับผมใช่
ครับผม
เมื่อกี้บอกว่ายังอยู่ในวาระของการไปแฟนมีตต่างประเทศยังไม่จบใช่ไหมคะเราเหลือที่ไหนอีกคะ
ครับ โอ้ยเหลือเหลือเหลือ
เดี๋ยวฮ่องกง
โอ้
เอ้ย
นี่ก็
โอเคตรงนี้เราสามารถตัดออก
ทำไมอ่ะ
ไม่ให้พูดไม่ให้พูดเดี๋ยวตัดต้องคงบอก
เหลืออีกถือว่าเหลือเยอะไหมคะ
เหลือกี่ประเทศคะ
เหลือกี่ประเทศ
อ่ะ
อ๋อเหลืออีก
เหลือเอาจริง โอ้โหเดี๋ยวนะขอนับก่อนที่จริงอ่ะเรายังมันมันมันนับได้ไม่หมดคือมันก็มีเพิ่มมาเรื่อยๆใช่อาจจะมีติดต่อเข้ามาเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ครับผมแล้วก็พยายามดูอยู่ว่าเอ้ยไปตรงไหนดีที่แบบเราสามารถจะเจอแฟนคลับเขาได้ง่ายๆแบบเอ้ยเขารวมกลุ่มกันตรงกลางนะอย่างอ่ะอยู่ตรงนี้ตรงนี้แล้วอยู่รวมกันตรงกลางดีกว่าจะได้เจอกันเยอะๆ
มีอีกหลายที่หลายที่อ่ะ
ครับ
ง่ายๆฮะ
แล้วพี่ขออนุญาตกลับไปที่ซีรีส์เนาะมีซีรีส์คู่กันแล้วก็มีอะไรอีกไหมคะที่ที่เราทำคู่กันหรือว่าเป็นซีรีส์แต่ละคน
ครับผม อ่าที่จริงจะมี
เอ
จะเป็น่แบรนด์
อ ใช่ครับผมแบรนด์สักอย่างหนึ่งตัวตัวผมเองก็พูดไม่ได้เหมือน
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่เราอยากเก็บไว้ก่อนตรงนี้คือมันเป็นความตั้งใจของเราสองคนที่แบบเอ้ยอยากลองออกอะไรออกมาดูเพื่อให้แบบมันเป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วสองสองเออตรงนี้มัน
ครับผม
ทำร่วมกันออกมาในในนามของคุณเปรมใช่ไหมคะ
เป็นสิ่งที่เราชอบใช่ทำร่วมกัน ใช่ครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบ
ครับ
เร็วๆนี้ไหมคะ
เร็วๆนี้ครับ
เร็วๆนี้ใกล้ละฮะ
เอ้ยพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้จะได้แล้ว
เร็วไปฮะอันนั้นเร็วไปผมยังเตรียมตัวไม่ทันเลยรอก่อน
อ่าอ่า
แต่ใกล้ๆแล้วใกล้ๆแล้วครับ
จะจะเป็นแบบอะไรยังไงไหมอะมี spoil แบบให้เตรียมอะไรยังไงไหม
ผมว่าอีกไม่กี่วันก็น่าจะมีหลุดเอ่อมี spoil ปล่อยออกมาแล้วครับคิดว่า
ใช่ ใกล้ๆแล้วใกล้ๆแล้วอดอดใจรอแป๊บนึง
ใกล้ๆแล้ว
อ่าแสดงว่าเก็บ
เธอก็จะให้เราแง้มอย่างเดียว
ไม่ spoil
ไม่ spoil เลยเนาะ
เลย แง้มเหรอ
<laughs>
มันเป็นมันเป็นชิ้นส่วนไหนของร่างกาย
จ๊ะ เป็นชิ้นส่วนไหนที่จริงใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายครับผมใช่
ใช่ครับ
ใบแล้วใบแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ส่วนบนหรือล่าง
อ่า
ได้หมดแล้วแต่
เธอจะเอาไปใช้ตรงไหนของร่างกายเธอก็ใช้ได้ทั้งนั้นแหละ
<laughs>
อ่าเร็วๆนี้อ่
ครับผม
ครับ
า
อ่ะขอขออนุญาตถามถึงแบบวันเกิดเนาะใกล้จะถึงแล้วของบุ๋นเองสิบกรกฎาคมแบบว่าเห็นเหมือนจะมีโปรเจกต์กับแฟน
ครับ อ่าใช่ครับผมเป็นโปรเจกต์ที่อ่าก็เป็นงานวันเกิดเล็กๆของบุญนั่นเองคือแบบเราก็อยากจัดเออให้แบบเออแฟนคลับมาเจอกันแบบลงทะเบียนแล้วมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยคือเอาจริงๆเราเราอยากจัดที่มันใหญ่กว่านี้แต่แบบด้วยความที่หลายๆอย่างมันยังไม่พร้อมเนาะเราไม่อยากให้แบบเกิดอุบิเหตุอะไรขึ้นเราก็เอยเอาเท่านี้ก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ขอโทษทุกคนด้วยที่แบบเอ้ยที่มันอาจจะแบบไม่พอนิดนึงอะไรอย่างงี้แต่ อ่านอกจากงานนี้เราก็ยังได้เจอกันอีกเรื่อยๆครับผมก็ไม่ต้องเสียใจไปนะอย่างน้อยก็อาเจอบุญผ่านหน้าจอเจอบุญแบบเออในลงในรูปก็ยังได้ครับผมไม่ไปไหนหรอก
ๆเห็นเห็นบอกว่ามีการแบบเตือนแฟนคลับด้วยว่าแบบอ่ามีคนมาแบบหลอกซื้อขายบัตรงานอย่างนี้อะไรเงี้ยทั้งที่เราไม่ได้ขายบัตร
ใช่ครับ อ๋อ ใช่ใช่ใช่อันนี้ที่จริงเราเราเป็นการลงทะเบียนครับผมอ่าใช่แล้วก็แบบให้ที่จริงมันไม่สามารถอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเปลี่ยนสิทธิ์ได้
อ่
ใช่ครับผมแต่ก็ยังมีคนบางคนที่แบบเขาเห็นจุดตรงเนี้ยที่มันเป็นแบบช่องโหว่เขาก็มาหากินได้คือเอาจริงๆเราเราอยากเตือนแฟนคลับเราตั้งทุกงานแหละครับผมที่มีการกดบัตรหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากให้เขาแบบโดนโกงอะไรอย่างเงี้ยใช่คือบางคนเขาเสียเป็นหมื่นๆเลยนะเพื่อซื้อเพื่อมาหาเราแต่พอหน้างานจริงเราเขาเข้าไม่ได้อย่างเงี้ย
ครับ
เราเราไม่อยากให้เขาเจออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่เราอยากให้เขาเจอในเจอเราด้วยความสุขดีกว่าไม่อยากให้เขาเสียใจ
อย่างงานนี้จะมีเปรมไปร่วมด้วยไหม
เออเธอโม
วันเกิดพี่บุญครับงานวันเกิดพี่บุญ
อันนี้ผมผมไม่รู้ผมไม่รู้ ใช่
ก็ต้องถามเลยใกล้แล้วเนอะมีเตรียมของขวัญหรือยัง
อะไรนะครับ
เตรียมของขวัญหรือยัง
<laughs>
<laughs> คือเอาจริงๆอะอย่างที่เราเคยสัมภาษณ์ทุกทุกรอบดีกว่าเราเราไม่ได้คาดหวังกับของขวัญว่าเขาจะต้องให้อะไรยังไงต้องให้แพงอะไรขนาดไหนคือเรารู้สึกว่าแค่แค่ได้อยู่ด้วยกันตรงเนี้ยมันก็คือของขวัญชิ้นหนึ่งแล้วที่แบบเอ้ยเรายังอยู่ตรงนี้อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมอันนี้คือของขวัญของชีวิตแล้วใช่ครับ
ครับผม
แต่เปรมก็มีแบบตั้งใจไปทำอะไรยังไงหรือเปล่า
ให้ให้บอกเลยว่าให้อะไรเราขนาดนี้
<laughs> เดินเข้ามานาทีที่เท่าไหร่ของงาน
เออให้บอกเลยไหมครับ
อ่าแฟนๆจะได้ลุ้นกัน
โอ้โห
อ่ารอลุ้นดีกว่ามันจะได้สนุกไปด้วยใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ผม
เอาฝากเลยค่ะฝากเราทั้งคู่
ครับผมก็
ครับผมก็
อ่าที่สำคัญขอฝากงานวันนี้ก่อนนะครับผมงาน
<laughs> อ่าใช่ครับ
No เอช พี วี No Limit ครับผมชีวิตไม่สะดุดถึงวันหยุด
No Limit ครับผม
เอชพี
เอช พีวี
วีใช่ครับผมเราก็อยากให้งานในวันนี้ กระจายองค์ความรู้ตรงนี้ใช่ให้แบบคนคนที่อ่าทุกๆคนให้เข้าเข้าถึงความรู้ตรงนี้ได้ง่ายขึ้นครับผมใช่ครับผมแล้วก็นอกจาก
ความรู้ ทุกๆคน ใช่ครับ ครับผม มันไม่ได้อยู่ไกลตัวเราเลยนะไอ้โรค เอช พี วี เอ้ย เอช พี วี เนี่ยครับไม่ได้อยู่ไกลเราเลย
ใช่ครับผมก็นอกเหนือจากงานวันนี้ก็จะมีผลงานของบุ๋นกับเปรมเรื่อยๆนะครับผมก็จะมีงานอีเวนต์อ่ารวมถึงงานจิ้นอ่าจิ้นกันให้ยับนะครับผมก็เป็นงานคอนเสิร์ตใหญ่ของบุ๋นกับเปรมร่วมร่วมกับนักแสดงคนอื่นแล้วก็มีศิลปินในค่ายยับอีกด้วย
ใช่ครับ Meeting ครับผม
ใช่ครับผมแล้วก็นอกเหนือคอนเสิร์ตก็ยังมีซีรีส์นะครับผมก็อดใจรอกันนิดนึงไม่นิดแหละก็สักพักแหละเราอยากทำให้มันออกมาดีที่สุดใช่ครับผมไม่ให้สมกับที่คนคาดหวังดีกว่า
ครับผม ครับ
ใช่ครับผมก็ฝากบุ๋นกับเปรมไว้ด้วยนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณ